เฮ้ยทุกคน
ครับว่าไง
ไหนๆ ตอนนี้มันก็ตอนกลางคืนแล้วพวกเราแหกคุกกันดีไหมไอ้บอยมึงว่าไงเพื่อน
เอาดิพี่
ไอ้ก้าว
อยากมานานแล้ว
มาดิ
ก้าวเพื่อน
ใช่ไหมใช่ไหมแก
เบลออมว่าไง
ได้พี่
ถ้าแหกคุกไปหนูสาบานแล้วว่าหนูจะกระทืบพี่คนแรกพี่บอย
โอ้โหตกใจนึกว่ากู
เอ้าบอกไอ้ดีไม่บอกไอ้ดีไม่เก๋เอาอะไร
เอางี้ เอ้ยใครรู้ทางมั้งไอ้ก้าวมึงไปเดินดูเออมึงใช่ไหมไป
เฮ้ยกู ไม่รู้
ไปไปไปเอา
เอา เฮ้ย
นี่นี่ตำรวจกำลังนัวเลยไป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 
ไปวิ่ง
ไป
ไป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 
วิ่ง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 
กระทืบตำรวจเร็วกระทืบตำรวจกระทืบตำรวจ
กระเดือด
ไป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 
ตำรวจโอ้ยยันมัน3 ดาว
ไป
เฮ้ยค่าสามดาวค่าสามดาว
นี่ไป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 
สามดาวเหรอเอาไอ้นี่โดนลุม
นี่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 เอาตัวนี้ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน
เอาวิ่งเดียววิ่งเดียว
ฟัน
นี่ไอ้นี่
วิ่ง คิดว่าเป็นตำรวจแล้วเฟี้ยวอย่างนั้นเหรอ
มันหมอบ
คิดว่า
เอาเขาไม่ได้ อะ
อ้าวไอออมโดนจับ
เอานั่นไงโดน
มาแล้ว
ออม <laughs> ออม
วิ่
เอาพี่อย่าทิ้งผมอย่างนี้ดิ
ง
เดี๋ยวพี่ไปช่วยเดี๋ยวพี่ไปช่วย
เดี๋ยวไปช่วยนะแต่ว่าขอออกไปก็ได้ให้ได้ก่อนเดี๋ยวค่อยช่วย
เดี๋ยวกลับมาช่วย มันมาแล้วตำรวจมันมาแล้ว
ไปขออ่ะไปหา
เอาได้แล้วเอาได้แล้ว
เอ้า
วิ่ง
โดนขัง
หนีเอ้ยชิบหายแล้ว
เฮ้ยกูออกไปได้ช่วยกูก่อน
เบล ตำรวจเบลตำรวจ
อ๋อนี่อ๋อฟันหินต้องฟันหินไ
กระทืบต้อง
โห
ป
กระทืบ
โหโหเลอโหเลอ
เอ้ยได้เอา เฮ้ยอย่านะอย่านะ
เดี๋ยว
อย่านะเอาสิเอาขโมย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 เฮ้ยอ่ะ
เอ้ย
พี่อยู่ไหน
กูโดน
อย่างนี้
กัน
ออมเราด้วยมึงเดินไปไหนอะลงคน
เฮ้ย
อย่างนี้ก่อนนะ
กูอยู่ในคุก
กูอยู่ที่กูเอาเก้าเดินผ่านกูเก้า
ไหนอยู่ไหนกัน
พี่อยู่ในคุก
เอาสวัสดีพี่บอย
สวัสดีพี่
ไหน
อีกนี่บูเบลพี่โดนขัง
แล้วพี่เอาอย่างนี้มาพี่
ช่วยพี่ด้วย
เราอย่างนี้กันไหม
ว่าไง
เราอะไปกระทืบตำรวจให้ตายสักคนหนึ่งแล้วไปปล้นคีย์การ์ดเข้ามาดีไหมพี่
ได้นี่แน่ไป
ได้
ไป
เออวิธีนี้แหละ
แต่ไม่มีมีดอะ
แต่กระทืบได้ไหมอีกเรื่องหนึ่ง
เออ ไอ้แก่เก็ตคิดดีเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โห
ไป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 
ไปไม่มีมีดด้วยเอานี่ไงมีดมา
มีอยู่
รับก่อน รับคมมีดก่อนนี่มาแล้ว
ว่าหลังไมค์ว่า
เราอย่าออกไปด้านนอกก่อนเราต้องอยู่ด้านในแล้วก็กระทืบมันด้านใน
เฮ้ยตำรวจ
มาอ้าวอยู่ไหนกันอะ
เฮ้ย
เฮ้ยลุมกระทืบ
ตำรวจ
นี่ไงตำรวจนี่ปล้น
กูโดนจับไอสัตว์
อะ มาเจ๋งเหรอตำรวจ มานี่ ตำรวจหนีตำรวจหนี เสร็จกูมึงเสร็จกูมึงทางตันด้วย เอ้ย
เอ้ยสวยพี่เบล
ต้องขโมยคีย์การ์ดต้องขโมยคีย์การ์ด
มันไม่ให้เราขโมยง่ายๆเลยอ่ะ
พี่หนูได้ปืนแล้วหนูได้ปืนแล้ว
เดี๋ยวต้องฆ่ามันต้องฆ่ามันอย่ายิงอย่ายิงอย่า
เฮ้ยสวย
อุ้ยตำรวจอุ้ย กูมาลังตำรวจ นี่ขโมย
ไหนพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
ขโมย ขโมยกูโดนจับโอ้
เฮ้ยโดนจับโดนจับ
ยกูจะขโมยได้อยู่แล้วอ่ะ
เอาพี่นี่หนูได้ปืนแล้วพี่
เดี๋ยวใครโมโหอะไรวะเนี่ย
ไอ้ ตำรวจไอ้ตำรวจผู้หญิงอ่ะ
บอยเพื่อน ปล่อยกูไปที
มึงต้องรอเวลาก่อนนะเพื่อนนะ
จะขโมยได้อยู่แล้วอ่ะ
ใครโดนจับบ้างเนี่ยเบลโดนจับไหม
โดนโดนโดนไอ้ตำรวจผู้หญิงมัน
โอ้ยหนูโดนแล้ว
ดิมกูช่วยอยู่ดิม
มันคลานมาน่าเกลียดมากจากใจ
ไม่ไหวแล้วเนาะ ไป
อ่ะไป
บูเบลอยู่ไหน อ่ะ
หนูกำลังออกมา
สวัสดี
อ๋อ
อ้าว
ครับพี่
เราบอกว่าปล้นมาได้แล้วไม่ใช่เหรอ
สวัสดีแม่ เอ้ามาจากไหนเนี่ย
หนูปล้นได้แล้วหนูโดนจับอ่ะ
คือโดนตำรวจผู้หญิงอ่ะนี่อยู่มันก็แบบ เนียนมาเฉยเลย
ไม่ได้ละเอ้ยนั่นกาวป่ะนั่นอ่ะ
ไม่ใช่ไอ้เก้าไม่ได้รอเลย
พี่ช่วยหนูด้วยพี่เปิดให้หน่อย
หนึ่งสองอึ๊บ
อึ๊บโอเค
ไป
เออเฮียไป
ไป
ต้องวิ่งอย่างเดียวเลยนะครับตอนนี้ช่างก่อนเรา เอาคีย์การ์ดได้เราวิ่งอย่างเดียววิ่งออกอย่าง
เอาสวัสดีเก้า
ได้เอาแค่ขโมยก่อนแล้วกัน
วิ่งออกอย่างเดียว
เออเดี๋ยว
ไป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 
เอามาเชตตี้ก่อน
ไป
ไป
ไปจับตำรวจต่อเมื่อกี้อุตส่าห์ได้คีย์
ไป
ไปไปไป
การ์ดมา
เฮ้ยนี่เอาแม่งเอาแม่งเอาแม่ง
นั่นไงตำรวจ
นี่เอาไม่เลยไม่
เอาแม่งเอา
ไหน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 
เลย
กูโดนจับอีกแล้ว
ไอ้นั่น
นี่ได้แล้วได้แล้วอ้าวโดนจับแต่ได้ตังค์
ไม่นี่ ไอ้
กูโดนจับอีกแล้ว
ไอ้ ไอ้
ออมมี่
ไอ้ ไอ้
ออมมี่
ไอ้ไอ้ ขโมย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 กู
พี่มาช่วยพวกหนูก่อนดิ
โดนจับ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวไปกับพี่เดี๋ยวไปกับพี่
อ้าว
กูอยู่ในคุก
เอาดีเพื่อน
กูก็อยู่ในคุก
ดีเพื่อนเดี๋ยวกูเอาไปช่วย
พี่
กูขอแหกของตัวเองก่อนเดี๋ยวกูเอาไปช่วย
อยู่ในคุกอีกแล้วเมื่อไหร่จะเอางี้แผนเราคือไงไม่ต้องฆ่าตำรวจใช่ไหม
อยู่ข้างไอ้แก่เลย
เอาคีย์การ์ดพี่เอาคีย์การ์ด
เอาคีย์การ์ดขโมยคีย์การ์ด
ใช่
อ้าวแล้วเบลไอ้ไม่ใช่เบลดีไปไหนวะ
เราต้องลุมอ่ะเราต้องลุมอ่ะเราต้องไปพร้อมกันอ่ะนี่อยู่นี่
ได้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 
แล้วดี โอเคเพื่อน
ไป
ไป
ไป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 
เอางี้เราต้องลุมมันจะได้ไม่รู้ไงว่าจับใครได้ไงงงไหม
เออมี
ได้พี่เอ้ยพี่แต่หนูเห็นเขารวบทีเดียวหมดเลยนะ
อย่างน้อยมันจับ หรอ
เออ
ได้
เอาไงดีพวกเรา
ว่ามันไม่ใช่ตำรวจธรรมดาละ
เดี๋ยวนะแล้วเบลจะเอาคีย์การ์ดไปทำไมอ่ะ
ออกไงพี่แหกคุก
พี่มันจับหนูอีกแล้วมันจับในข้อหาอะไรไม่รู้
อ้าวตายหาละ
มันจับมั่วเลยพี่ตอน
อ่ะก็วิ่ง
จะมั่ว
นี้
ขโมยขโมย
โอ้อะไรอ่ะไม่ได้นี่
ขโมย ขโมย ขโมยได้ไหม
เฮ้ยขโมย
เอ้ยอันนี้ไม่ใช่ตำรวจอันนี้พวกเดียวกัน ไอ้
เฮ้ยกูเจอท่อ
ขโมยเอ้ยได้แล้ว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 
กูเจอท่อกูเจอท่อ
เกพี่ไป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 
กูเจอท่อกูเจอท่อกูเจอท่อลงท่อลงท่อลงท่อ
ไหนลงยังไง รอละ
เอาเอาเอา
โอ้ยน้ำกรดน้ำกรด ไม่ใช่น้ำกรดน้ำอะไรสักอย่าง
น้ำกด นำกดปริมาณ
ไป้ทางไหนอะ เฮ้ยรอบูเบลก่อน
อุ้ย
เบลพี่ได้คีย์การ์ดแล้วน้อง
เลยไปเลยไปเลย
มาเร็วเธอลงมา
ออมมายัง
ครับพี่มาแล้ว
พี่
เดี๋ยวแล้วสหายเราอีกหนึ่งคนอะ
นี่ไง
เธอ
อ้าว
ไอ้ก้าวไปไหนอะ
อย่าบอกว่าโดนจับอยู่เอาไง
เฮ้ยนี่ไงตามลูกศรนี่ไงตามลูกศร
ไหนเพื่อน
ไปไปพี่ไปนี่นี่
มันชี้เนี่ย มันชี้เนี่ย
นี่นี่นี่
นำเลยนำเลยไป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  เอ้ยตำรวจไอ้
ไอ้เหี้ยตำรวจ
โอ้ยตำรวจมาไป
มันจับแล้วพี่
วิ่งอ้อมโดดต้องโดดต้องโดด
เอ้ย ไป ฮึบ
ไปแล้ว
ตบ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 เตะเตะเตะ
โอ้ยพี่หนูโดนจับพี่
มาแล้วดิ
ช่วยกูเตะหน่อย
ไอ้ตำรวจคนนั้นมันจะตายแล้วพี่
เดี๋ยวมาช่วย
มันจะตายก็ช่างกูจะเอาหนีกูเอาชีวิตรอดก่อนกูเอาชีวิตรอด
ไป
หนูอีนี่ด้วยกันเนี่ย
เฮ้ย เสียตูดเสียตูด
อ้าวแล้วเข้ามาไหนเนี่ย
อ้าว เอา
ก็
แล้วออกมาเดี๋ยว
เฮ้ยมีทางออกอยู่นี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 ่มีทางออกอยู่นี่นี่ไปเร็วเร็วเร็ว
คีย์การ์ด เอ้า ขึ้นไม่ได้เอ้ยได้ ไปเพื่อน
ไปเลย
เอาแล้วเพื่อนเราอะ
เอาชีวิตตัวเองก่อนช่างก็
ยังไงดีวะ
ไป เอาไงดีเพื่อน
อู้ดีเลยโอ้โหตำรวจเดียวเลย
ตำรวจ
ไปแล้วจ้า พี่หวานแล้ว
เราทำไงดีอะไอ้ปล้นแบงค์ไหม
เดี๋ยวไปลังโจรก่อนลังโจรก่อน
ล้างโจรไป
นี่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 
ไปล
พี่เบลพี่เบลอยู่ไหนได้คีย์การ์ดแล้วพี่
บ
พี่อยู่นี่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 
นี่เข้านี่นะเอา
เร็ว
น
ซุปเปอร์ซุปเปอี่ร์ซุป
เอ้ยได้ชุดมา
เอาไปมึงได้กูไม่ได้
ไปพี่ไป
อันนี้กูไปปล้นมาเยอะกูปล้นมาเยอะ
เราพี่เบลเร็วเร็วเร็ว
เนี่ยเฮี้ยจริงๆเลย
เฮ้ยมีปืนเยอะเลยนะเนี่ย
สวยพี่ไปพี่เก็บคีย์การ์ดพี่
เฮ้ย
ไอ้ข้างหลังมีอะไรวะ
เดี๋ยวต้องโทรหาออมก่อนออมเพื่อนออมน้อง
ไม่ได้จับพี่ไม่ได้จับพี่
มาพี่แป๊บนึงมาพี่แป๊บนึง
มาที่เราอยู่นะ
ได้พี่ได้
ว่าแต่ที่ไหนนะ
<laughs> นั่นสิไอ้ที่เราอยู่ประจำไง
พี่เบลเก็บคีย์การ์ดแล้ว
ได้แล้วได้แล้วแป๊บนึงอันนี้
พี่ไม่ต้องวางสายแล้วพี่
ได้ ถือสายอยู่
เธอผ่านมาได้เธอผ่านมาได้เขาหักคอเลยมั้ย
เอาระวัง
รออยู่ไม่รีบ
โอ้ยพี่หนูโดนจับพี่
เอาตายหาแล้ว
เฮ้ย เรารถตำรวจไปซ่อนอย่าไม่เห็นไม่เห็น
ว่ะใช่
พี่เบลหนีออกไปก่อนเลยพี่เดี๋ยวพี่กลับมารับหนูนะ
ซ่อนนี่เหรอซ่อนในที่จอดเหรอ
ซ่อน เออใช่ซ่อนไปเลยมันไม่เห็นหรอกไอ้เหี้ย
ไป
เดี๋ยวพี่กลับมารับ
ไม่เห็น
อ่ะ
เดี๋ยวพี่กลับมารับตอนนี้พี่กำลัง
ได้พี่ได้
ขับสวนกับตำรวจอยู่
เฮ้ยตำรวจเอาไม่ใช่
มันกำลังไล่ตามพี่
เฮ้ยตำรวจไอ้เหี้ยตำรวจไอ้บอยตำรวจ
มันกำลัง
กูกลัวทำไมอ่ะมึงเป็นมาเฟียเลยด้วย
ว่ะ ไหนมันอยู่ไหนมา
ข้างใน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 
มันจะให้จับหมอมาดิกูมาขับรถแข่งกัน
อ่ะ บอย
มาดิครับพี่
อะไรอ่ะเมื่อกี้
<laughs> อยู่ได้คุยอีกแล้ว
เอาพี่
มันบุกเหรอ
มันบุกมันตามเรามาไอ้กูเพิ่งได้ออก
เอ้ยเอาแผ่นเดิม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 
ได้เฮ้ยกูเพิ่งได้เป็นมาเฟียเมื่อกี้เองนะ มาเฟี
ไม่เป็นแป๊บเดียวเองเหรอ
ย20 วิ แม่งเอ้ยไม่ไหวแล้ว
ไปบุก
ไหน
แล้วดิ
มาเพื่อน
ไอ้
เฮ้ยเล่นแม่งตรงนี้ได้ดีไหมเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นเราเดินเรียนก่อน
เฮ้ยเราไม่ต้องใช้คีย์การ์ดก็ได้นี่ใช่ไหม
เดิน ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้
ไป
พี่โดนจับอีกแล้วอ่ะ
เอาโอเค
พี่ตำรวจมันยืนให้หนูปล้นคีย์
รอรับเบล ไป
การ์ดเลยอ่ะ
รอรับเบล
รอรับเบลดีกว่า
เอาไปพร้อมกันเลย
พี่หนูได้คีย์การ์ดแล้วพี่เอา
มารอบูเบล
เอา
หนูโดนจับแล้ว
โอเคมาอยู่ด้วยกันให้หมดแล้วเดี๋ยวเราค่อยวางแผนใหม่ นะ
เธอช่วยเองเธอมา
ได้พี่ได้
เดี๋ยวช่วย
ยืนรอแล้วยืนรอชิว
เนี่ยเขา
ออมเดี๋ยวพี่ช่วย
ช่วยอยู่
ได้ครับพี่อึ๊บอึ๊บ
ครับ อึ๊บ
อึ๊บอึ๊บ
เดี๋ยวเห็นไหมเขาช่วยเธอเห็นไหมบอกนะ
ๆไม่หนูเปิดเอง
ทุบไม่ออก
เฮ้ยมันไม่ออกอะพี่อึ๊บ
อ่ะจริงนะหนูว่ามันมีคนหายไปหรือหนูคิดไปเอง
อึ๊บ
ก้าวไปไหนแล้วไม่รู้
นี่ไง พี่ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ดึงโอเคไป
อื้อ ไป
ไอ้ก้าวโดนโทษประหาร
บ้านโดนประหารแล้วเหรอ
เอางี้เรามานั่งคุยกันดีกว่าแล้วเอาแบบเราออกพร้อมกัน4 คนอ่ะเราต้องคุยกันดีๆว่าเอาไง
ได้พี่
เราต้องไปทางท่อไว้เพื่อน
อ่ะเรามานั่งคุยกันก่อนว่าเอาไงดี
แนะนำ
มาทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้าง
พี่รีบคุยเลยตำรวจอยู่ข้างหน้าเต็มเลย
ไอ้มืดแล้วมืดแล้วมืดแล้วโอกาสนี้แหละเพื่อน
เอาไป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 
ไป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 
ไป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 อย่าไม่ต้องคุยเฮียอะไรแล้ว
ยี่ถอยถอยถอย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเราไม่ได้ทำอะไรเราไม่ได้ทำอะไร
เราไม่ได้ทำอะไรเราแค่อยู่นี้ปกติ
เออโอ้โห
ใช่ใช่โอ้โห
เพียบเลย
โอ้ยมากันลืมเลย
ขอโทษครับโอ้โห
เอ้ยมันยิง
มันยิงมันเอาจริงมันเอาจริง
เอาไง บุก
ไม่เป็นไรคุณตำรวจครับผม
เฮ้ยมีคนเปิดท่อแล้วไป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 
ไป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 
ไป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 
มันจะจับกูไอ้มันจะจับกู
มันยิงแล้วมันยิงมันยิง
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันกูฆ่า
เข้ามันพี่เข้ามันเข้ามันเข้ามัน
ลุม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 
เอ้ยเปิด
เอ้ยฆ่าได้ฆ่าได้แล้วไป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 
เปิดท่ออยู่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 เปิด
แล้วเพื่อน
มาแล้ว
ท่ออยู่เปิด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 ท่อ
มาแล้วมันจะมาแล้วตำรวจจะมาแล้ว
ลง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 
ลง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 
ลงลงเร็ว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 
ไป
ไปไปพี่ไปไปไปเร็ว
ไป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 
เอาไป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 
หนูมีคีย์การ์ดหนูมีคีย์การ์ด
พี่ก็มีไอ้ไปไปไป
หนูก็มีหนูก็มีไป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 
มันวิ่งมันยิงมันแล้วมันยิงมันยิงมัน
พี่ไม่มีนี่หว่า เร็ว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 
วิ่ง ตำรวจมาจับหัวมัน
ไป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 เฮ้ยเราจะได้ออกพร้อมกัน4 คน ไปเร็วเร็วเร็ว
ไปพี่เร็ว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 
แตะเปิดเปิดเปิด
เปิดอยู่
เปิดเปิดเปิด
เปิดอยู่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 ระวังพื้นที่
รอแป๊บ
เออไปไปไป
ต่างระดับ
ไปเร็วเฮ้ยตำรวจไอ้กูล่วง
โอ๊ยอะไรอ่ะ
ตกใจตำรวจไอ้เหี้ย
ล่วงหมดเลย
แต่
เปิดไหม
เอ้าท่อปิดแล้ว
ท่อเหมือนเดิม เอ้าแล้วเบลไปไหนแล้ว
ไม่
เอา
ไม่รู้
เอา
ได้ครับ
นี่ไงเปิดเปิดแล้วไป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 
ไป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 
ไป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  โอ้โห
โอ้โห
อุ้ย
มากันลืมเลยกูวิ่งแล้ว
พี่มาแล้วขโมยรถตำรวจ
อะ กูโดนจับอีกแล้ว
ไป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 
ไอ้นี่กูไปแล้ว
โอ้ยโดนอีกแล้วอ่ะ
สู่อิสรภาพกูวิ่งไปอ่ะ
นั่นแหละโดนจับเหมือนกันให้หมด ดี พี่ไม่คนข้างรักคือแบบว่าน้องไม่คนน่ารักก็ไม่รู้จะให้บอกยังไงก็เอาเป็นว่าแก้มน้องหน้าฟัดแววตาของน้องก็คือน่ารักรอยยิ้มของน้องก็โคตรน่ารักไม่ต้องถามว่าพี่เป็นอะไรพี่บอกได้เลยว่าพี่บ้าครับ พี่หัวใจจะวายเพราะว่าน้องทำพี่ละลายไม่ใช่เพราะว่าพี่แรปแต่เป็นเพราะความน่ารักมันกระจายพี่รับรองได้เลยว่าอยู่กับพี่น้องจะปลอด